โอ้นี่ติดนะครับ นี่ติดนี่ติด หนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับหนูครับหนึ่งตัวนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวลองอะไรนะฮะวันนี้เราจะไปดักหนูนะฮะ รอคนทำ ที่ดักหนูให้เสร็จก่อน <laughs> นี่บ่วงบ่วง
ง่าย
เนี่ยลวด
ๆไม้ข้าวหลาม
<laughs> ครับเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราจะไปดักกันนะ นี่ไปหลายอันแล้วด้วย ตอนนี้ก็เจอรูหนูแล้วเนี่ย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 
เขาบอกให้ ประมาณนี้
เป็นบ่วงดักนะฮะลวด มันจะหลุดไหมเอาลงไปหน่อยไหมให้ลึกๆ
นี่ละมึงง่าย
แรกแรก
มอง
เนี่ยนี่หลังแรกกับหลังแรก ผ่านชิบหายเลยพวก
สัตว์เอ้ย
ไม่ได้ร้อยมาทีแรก นี่นี่นี่หลุดแล้ว
แล้วก็ม้วนดีนี่
หนูไม่ติดอย่างนี้นะ นี่รูสอง
ไม่รู้
เฮ้ยมันรูอุดนี่ว่ะ
ไม่รู้ ฝั่งนู้น นู้นเลย
ใช่เหรอนี่รูอุดเหรอ นี่มันอะไรวะ
รู้หนู
เฮ้ยไม่เนี่ย
เนี่ยเก็บ
ไอ้นี่มันกระเพรานี่ว่ะ
กระเป๋า เดี๋ยวมันต้องผ่านนี้
นี่วางทางนะอันนี้
กันพลาด
เช้ามางูตัวเบลเลอร์
โอ้ยมัน
นั่นแหละต้องอย่างนั้น
โดนอะไรหน่อยมันก็ติดเลยวะ
ที่ดีเกิน หญ้ามันยังพันเลย ไม่วางรูนี้เหรอ
นั่นแหละที่มันอยู่
นี่ฮะวางเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยนี่ดูขึ้น นี่ดูใหญ่เว้ย เฮ้ย เฮ้ยดูเรื่อง เนี่ย เอ้าอุดทำไมวะ
อุดรูดิ รูทางนี้เปล่าเนี่ยรูนี้เปล่าเนี่ย
ไม่ระวังมึงวะ
รูข้ามนี่เปล่า นี่มีรูตรงข้ามอยู่ว่ะ
เปิดไหมไหม
เปิดมันก็ตกใจดิ
เขาว่ามันออกลูกไหมอุดรู
ใช่อ่ะ
เออ
ไปเดินไปรูรูรูอื่น
เหมือนช่องนี่
อืม มันจะติดอันนี้แล้วหน้ารูไม่ติดมันจะขำมากเลยนะ
ตัวมันเล็กว่ากลัวต้อง ทำรูเล็กนะ
เอาผ้าไอ้ต้องเอาหญ้ากุกกุกว่ะ แต่ที่พวกนี้มันหัวมุดแล้วขาติดนี่ฮะ
เอ๊ะ อ๋อสวย
โอเค รูอื่นอยู่ไหนวะ
โอ้ยกะเพรา
เบี้ยเพียบเลยอะ
ไม่รู้
เจออีกรูแล้วเนี่ยอุดรูหรือเปล่าส่งรูมันอุด
อู้ เอ๊ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ทางตรงนี้ต้อง
มีตัวเนี่ย
มันต้องแต่ทางตรงนี้
อืมมีตัวเนี่ยมีตัวเนี่ย เออเอ้ยมันอุดรู
นี่
อืมอุดรูนี่ แล้วรูเนี้ย นี่ก็อุดเหรอรูดีกันเปล่า
อืมอืม
วางทางเดินนะ
อืม
แล้วมันจะออกจากรูเลย
ก็เพื่อนมันหิว
แต่นี้
เพื่อนมันหิว
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ไม่เย็นนี้แหละ
เนี่ย
ไหน
พูดป่ะ
มันอุดหมดเลยเนี่ย
พูดที่ไหนแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
เอาจะไปไฟกระพริบ
ดูดูดู
อุ้ยอุ้ยจะตกน้ำ
เก๋เก๋
ออกรูนี้เฮ้ย
ไปหรอ
ออกรูนี้แล้ว บิน เฮ้ยมัน ทำไมมันลอยๆอ่ะ
เฮ้ยมันลอยหน่อย
เฮ้ยมันแบบมันเหมือนไม่เออไม่ได้ทรงอ่ะ ดัดลงหน่อยดิ อันนู้นก็รูหรือเปล่านะเห็นไหม ห้องนู้นนะ
ไม่สวย ยังไงต้องผ่านทางนี้
อืมเออเออก็น่าจะได้ โอเค
โอ้โหเฮียมือ
สวยสวยปิ๊งสวยปิ๊ง นะ
มันจะล่วงหรอ
ล่วงไป
เนี่ย
เจอรูใหญ่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมวะ เนี่ยต้องจะไปต้อง
ด้วยกันกี่รูนะ
ดูเดี๋ยว
ใช่อยู่
อืม
ตรงนู้นอีกนะข้างล่างนะ
ไม่มี ไม่รู้เนี่ยสวยสุดเลย
อ่ะ เฮ้ย
ใช่ดิใช่ดิ
รวย อะไร เอา
แต่มึงไม่รู้อ่ะ
รอยเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยออกจากรูนี้แหละนี่ นี่นี่ก็ใช่เว้ย
รู้ทางเดินมันวะ เออแวกเจองูอีกกู
ข้างบนอะ ดักทางเดินนู้นก็ได้จุ่มดักนี้ปักหลวนหนึ่ง
ไม่มันเป็นมันเป็นขุยเว้ยแต่มันหาทางเดินไม่เจอ นี่เปล่าเนี่ยนี่รูเนี่ยจีเนี่ยฝั่งนี้เนี่ย นี่รูไง
ดักทางเลยงั้นนะ
รูไง
ข้างบนข้างบนมันเลื่อมหมดเลยคุณ
หืม
รูต้องไม่ไหลไปเลย
พี่ตม
ออกรอบชิดเลย นี่ไงดูนี่
ฝั่งนี้ไม่มีอุ้ยน้ำ
นี่รถนี้มันไม่ทางเข้า ทางเก้า
นี่ทางนี้มาเนี่ย
นี่ก็ใช่เนี่ย
ลองดักทางไหมล่ะ
เออเออ เออมันใช่ด้วยว่ะ
ไหน เอาไปไปเลี้ยงไปเลี้ยง ไปเลี้ยงไปเลี้ยง
มันเป็นอยู่เลยนะ
เออไปเลี้ยงมานี่ ไปหาอะไรใส่
อุ้ย ชิบหายหล่นไปแล้ว
หาย <laughs> เวน
ทางนู้นไม่มีอะ ข้ามไปฝั่งนู้นทางขวาไม่มี
โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามายามไปอีกทีนะ เอาละครับเรามายามหนูแล้วนะฮะ เอาอันนี้มีร่องรอยนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับ นี่มีร่องรอยฮะมีร่องรอย นี่ เดี๋ยวคู่นะครับ วางกันไปเหมือนเดิมนะ มีร่องรอยเหมือนกับว่ามันเข้ามาเหยียบนะครับ แต่ไม่ติดนะ มีวางทางไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ นี่อยู่เหมือนเดิม อันนี้ไม่ติดนะครับ ยังไม่ติดมีติดรอยติดรูเดียวนะครับ อืม หมายต่อไปนะครับ หมายนี้นะลุ้นสุดฮะ มีร่องรอยกันครับแต่ไม่ติดนะครับ โอ้นี่ติดนะครับ นี่ติดนี่ติด หนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับหนูครับหนึ่งตัวนะ ส่วนรูนี้ มีร่องรอยเหมือนกันนะครับแต่ไม่ติดนะครับ ครับเทสวงใหม่นะครับ ก็ลุ้นครับว่าจะติดไหมพรุ่งนี้เช้านะ ส่วนเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปจัดการกันครับ อาจจะต้องใช้หลายตัวหน่อยนะถึงจะเป็นได้ ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการทรมานนะ ขอตัดเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ครับได้มาหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามายามกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะ โอเคครับ มายามกันดึกๆแล้วนะ รอบสองรอบสอง ปลาซิวเพียบเลยเนี่ย
ที่กูปลูกข้าวไว้ไงนะ
แถวนี้แหละ โดนเหรอ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหลุดหลุดจวย
นั่นไงพันอยู่นั่นน่ะ
เจอแล้วครับ
ตัวแล้ว
เจอแล้วครับ อีกหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย
แล้วจะยังไงเลย
ดึงไม้มาดิ
หาไม้ไม่เจอหลุดแล้วนะ
ไม่รูปเลยมั้ง
หลุดแล้วมั้งยังอยู่อยู่
อยู่อยู่ คือเราไม่ได้นานนะคือ
หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มนะครับ
คือดีใจว่าเรา
หนึ่งแต้มนะ ครับเราไปหมายต่อไปกันฮะ
มีไหม ไปไหนวะ
ไม้หาย
เฮ้ยหนูอยู่แถวนี้แหละจุนติด
เขารูไปเปล่า
เฮ้ย
ไม้หายเนี่ย ไม้กุ้งอยู่อ่ะ แสดงว่าติดเนี่ยไม้หายเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจุนค่อยๆหา
มันไม่วิ่งด้วยอ่ะเข้ารูไปแล้วมั้ง
ทำไม่ได้
<laughs> ไม้หาย
กดไม่ดีหรอ
What the fuck ไม่รู้เอ้ยอันนี้มึงอันนี้มึงจิ้มนี่ ไม่
เฮ้ยแล้วมึงแก้ไหมหรอ
ฮะไม่ได้แก้กูลงไปนี่เลยกูลงไปปลดห่วงเฉย
อ๋อ โอ้ยเกิดปัญหาแล้วเว้ย
What the fuck ไม้หาย ไม้หาย เฮ้ย
อยู่
หรือพวกมาเอาไปวะ
ไม่มีแล้ว
ไม้นี่อยู่
นั่งดีอะ
ไม้นี่อยู่ไม้นี่อยู่ เฮ้ยอยู่นี่จิต
อยู่ปะ
อยู่นี่นี่
เสร็จไหม
ดิ้นอยู่นี่
เสร็จใช่ไหม
แต่หาตัวไม่เจอ
เฮ้ยใจเย็นๆ เดี๋ยวเพิ่งไปล้วงเว้ย
ไม่กล้ามือล้วงไอ้ท่าน
เดี๋ยวเพิ่งมึงได้ยินเสียงเหรอ
กวาดเก่าๆกักๆอยู่เดียว
อ๋อ ไหนวะ
นี่อยู่นี่นี่นี่เจอตัวแล้วนี่
เจอไหมอ่ะ
นี่เจอแล้วเจอหนูดิ
เจอไม้เปล่าเจอไม้เปล่า
ไม้อยู่แถวนี้มั้ง
ซัดแม่งเลย
โอ้โหดูลกอย่างนี้กูซัดยังไง
ตัวใหญ่จุน จุนตัวใหญ่
เกี่ยวหลัง
ซัดหัวไหนไหนวะ
เกี่ยวหลังเกี่ยวหลังนี่ไง ถือกล้องดิ
ต้องถ่ายป่ะเฮ้ยมันต้องถ่ายเว้ย
ไม่ต้องดิ ถ่ายไปดิดูนี่อ่ะหนู
อ๋อไหนวะ ไอ้ตัวดีวะ
เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ตัวแล้วตัวแล้วเฮียแม่งไม้หลุดจุนไหนวะมึงไม่ดึงดึงลงมาหน่อยวะ
ไม้อยู่ไหนไม่รู้หาไม้อยู่เนี่ย
ดึงห่างลงมาดิ
งับกูดิ
ไม่ใช่ดึงห่างมาแล้วค่อยตีตีง่าย
ไม่ได้ธนูถุงมือ
ดึงห่างมาตีง่ายกว่า
เนี่ยกูเจอไม้แล้ว เจอลวด หูหนาม
มันรัดตรงไหน รัดตรงไหน
รัดเอว นี่หนูเออ
รัดเอวอ่ะ ชัดได้ปะล่ะตรงนู้นอะ
เดี๋ยวมามาหาไม้ก่อน อุ้ย น้ำน้ำ
ระวัง ให้มึงมีเขี้ยเขี้ยไม้มาดิ
กูไปเคลียร์โดนลวดขาด
ไม่ใช่ชัดเอ้ยจุดมีชัดมีซ่องชัดปะล่ะ
เฮ้ยได้ได้
กดแม่งเลยกดหัวแม่งเลย
คุณพี่
พันยังไงวะ เขี้ยพันเอว
พันเอวตัวนี้พันเอว นี่นะฮะได้อีกหนึ่ง
แจ๋ววะ เฮ้ยชุดนี้มันหนูแผงวะ
นี่แผง
ไอ้สนูแผงนี่ว่ะ
หางสั้นเนี่ยหนูแผง หนูแผงหนูแผง หางสั้นเนี่ยนี่เหรอ
เออดูหูก็ไม่เหมือนกันได้ไหม
เออ
เว้ยแจ๋วเว้ย
ไปครับผลสำเร็จครับ
ยี่ดีมันไปเครียดตรงนั้นนะ
เออต้องไปดูรูนั้นไง
เออที่จังหวะดีนะ กูบอกแล้วกูได้ยินเสียงหนูร้องจริงๆไอ้ตัวนั้นอะ
ใช่หรือวะ
กูบอกกูได้ยินเสียงตอนจอดมันจริง
มาถึงตัวนี้หายจ้อย หมาไปแดก
ยังฝืนไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยหมาไปแดกหมาวิ่งผ่านพอดี
ไอ้สัตว์มึงอยู่
<laughs> นึกว่าหมาไปแดก
เนี่ยแบบกี้นะ
ไป เดี๋ยวไปที่สว่างอีกทีนึง สองแต้มครับสองตัวนะเฮ้ยอย่ายุ่งหมานะหมาไม่ยุ่ง นี่ครับสองตัวนะครับ โอ้โหมึงว่าว่ามึงติดไฟนี้ก็ดีนะ
ใช่
มืด <laughs> อ่ะมี
มีไฟผ่า
อะไรกันมืดๆ
มีไฟผ่าเฉย
เผาเสร็จก็มาลอกหนังนะครับ เรียบร้อย ลงเตาเรียบร้อย <laughs>
ทีนี้ไปหาจอบพิเศษเนี่ยกันดีไหมใช่ไหม
ทำอะไรวะ นะฮะย่างเสร็จเดี๋ยวเอาไปผัดเผ็ดนะฮะ
หาจอบพิเศษ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปยามอีกทีนะครับ ก็สรุปแต้มได้สามแต้มนะฮะจากเมื่อคืนนี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs> นี่มาเนี่ย